สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานชาวราศีกุมลัคนากุมดาวศุกร์ดาวจันทร์ถ้าคุณทราบสามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ หรือถ้าไม่ทราบวันที่คุณเกิดก็ใช้เดือน กุมภาพันธ์ เราจะมาเช็คพลังงานที่คุณกำลังพบเจออยู่ก่อนตอนนี้นะคะ5ใบ แล้วก็ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่หรือยังมีพลังงานที่เชื่อมโยงกับคุณ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุน ขอบคุณทุกๆการเข้ามาชมคลิป เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของคุณช่วงนี้พวกคุณเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์อะไรที่คุณเจออยู่ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Wands Two of Wands Three of Wands Four of Wands โอ้ Ace of Cup ราศีกุมหมอมองเห็นถึง การรอคอย ที่นานแล้ว ในความสับสนเนี่ยนะคะ เรารอคอยคนทางไกล เรารอคอยโอกาสนะคะเรารอคอยความรักความสัมพันธ์ รอคอยการเริ่มต้นใหม่อะไรที่ดีๆนะคะ เราอยากให้ใครบางคนมาเห็นคุณค่าในตัวเรา เช่น มาสนใจในตัวเรา มาสนใจผลงานเรานะคะหรือความสัมพันธ์ที่เรารอคอยจะพบเจอเนี่ยนะคะ จะขยับความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่ง มันเหมือนว่าเราได้เริ่มต้นอะไรกับใครบางสิ่งบางอย่างไปแล้วนะคะ งานก็ได้ ความรักความสัมพันธ์ก็ได้ เรารอที่จะขยับไปอีก step หนึ่งนะคะ ไปถึง step ที่เราจะรู้สึกว่ามั่นคงมั่นใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปได้ เราไม่อยากมีความกลัวความหวาดระแวง หรือมีเรื่องหึงหวงอะไรสิ่งนี้นะคะ บางคนอิทธิพลเนี่ยก็คือตัวตนของคุณรอคอยความรักครั้งใหม่ ความรักดีๆ หรือโอกาสใหม่ที่กำลังจะเข้ามา แต่คุณมีความกลัวมีความกังวล และก็มันมีความ อาจจะไม่ได้มั่นใจในตัวเองนะไม่ได้มั่นใจในตัวเองว่าคุณมีดีอยู่แล้วนะคะหรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับภาระพันธะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหรือความสัมพันธ์ที่คุณเจอเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะเป็นสถานการณ์ที่รอคอยนานมากที่จะได้มาเจอกันแต่ละครั้งนะคะแต่มันเป็นความรักที่กำลังจะเข้ามา บางคนรอคอยความสัมพันธ์ที่กำลังจะขยับนะคะ แต่รอคอยที่จะเจอกันเนี่ยนาน เช่น ครึ่งปีเราเจอกันแค่7วัน อะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงสถานการณ์นั้น นะคะแต่ทีนี้ถามว่า มันจะมีโอกาสไหม ที่จะได้พบเจอ สมมุติว่าคุณกำลังรอคอยใครบางคน คนคนนั้นยังรู้สึกถึงคุณไหมเขาก็รอคอยจะเจอคุณนะไม่ว่าคนคนนั้นจะหันหลังให้คุณหรือคุณจะหันหลังให้คนคนนั้นพลังงานเป็นสิ่งนี้นะคะหมอเห็นถึงความสัมพันธ์ที่รอคอยอย่างยาวนานน่าจะมีโอกาสได้กลับมาพบเจอหรือพูดคุย แสดงว่าอันนี้น่าจะเป็นเชื่อมโยงกับคนที่คุณรอคอย ว่าคนนั้นรักคุณไหมคนนั้นจะได้มีโอกาสได้กลับมาไหมอะไรสิ่งนี้นะคะพลังงานไพ่มันกำลังจะเล่าถึงสถานการณ์นั้นนั่นแหละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ The Lover ตกมานะ ราศี กุมภ์ลัคนากุมภ์อ่ะหมอจะใช้เลยนะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ The Lover คนรักของคุณ โอ้ คุณยังเป็นคนนั้นที่อยู่ในใจเขา คุณยังเป็นที่รักสำหรับเขาเสมอแหละนะคะ ไม่ว่าคนนี้จะอยู่ ในสถานการณ์ที่พูดคุยหรือไม่พูดคุย ยังอยู่ในความรู้สึกนะคะ ให้เชื่อมั่นได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็น คุณอาจจะคิดว่าเขามีตัวเลือกมีทางเลือก เขาเป็นคนมีเสน่ห์เขามีคนเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะเขาทำงานอยู่ที่ไกลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้ เมื่อไม่ได้เจอหน้าคุณหรือไม่มีคุณอยู่นะคะ มันเป็นสถานการณ์ของความรู้สึกเหงานะคะ ความเหงาความเศร้าความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือเขาอาจจะต้องเดินทางไปทำงานหาเงินอะไรสิ่งนี้นะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้กำลังจะเกิดขึ้น อย่างเช่น ถ้าคุณรู้สึกเหมือนว่าสองจิตสองใจ คนคนนี้นะมีสถานการณ์ของเป็นคนเจ้าเสน่ห์มียศมีตำแหน่ง ตอนนี้เขาอยู่ไกลคุณรู้สึกหนาวเหน็บหนาวอ่ะมันเหมือนแบบมันเหงานะคะ คล้ายๆเหมือนคนที่อาจจะเป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศ หรือคนต่างประเทศก็ได้ คนต่างชาติอะไรสิ่งนี้ที่รู้สึกเหมือนว่า มันเป็นหน้าที่หิมะตกนะคะเมืองหนาว รู้สึกเหงา รู้สึก home alone นะคะอยากได้รับความเปลี่ยนแปลง แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้ลางาน ยังไม่ถึงเวลาอะไรสิ่งนี้ยังไม่ใช่หน้าช่วงที่จะได้เดินทางมาเจอกันหมอเห็นถึงสถานการณ์นั้น ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะเช่น คนนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้มาเจอคุณนะคะกลับมาบ้านกลับมาเมืองไทยกลับมาเจอหน้ากันยังเป็นความมั่นคง หรือความรู้สึกที่คนคนนี้ยังรักหรือยังชอบคุณอยู่นะคะสิ่งนี้นะ พลังงานไพ่มันบ่งบอกถึงสถานการณ์บางคน คนคนนี้กำลังรู้สึกน้อยใจนะหมอมองเห็นถึงสถานการณ์เหมือนว่า คุณและคนคนนี้อาจจะตัดสินใจว่าไม่เลือกความรักอะ ในตอนแรกนะ ตัวคุณก็อาจจะแบบหันหลังหรือถอยออกมา หรือมันเป็นสถานการณ์ที่เรายังไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะตอนนั้นด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่าง เช่น บางคนอาจจะเรียนจบ บางคนอาจจะเปลี่ยนสถานที่ทำงาน บางคนอาจจะ มันมีเรื่องหลายอย่างที่จะต้องไปทำไปจัดการ เช่น ไปทำงานหาเงิน ไปรับราชการไปอยู่ชายแดนอะไรสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กลับมา หมอมองเห็นถึงสิ่งนี้นะ มันมีภารกิจที่ ควบคุมสถานการณ์อยู่ แต่ถามว่าความคิดถึงความรักความเสน่หายังมีไหมยังมีสิ่งนี้อยู่ไหมยังมีอยู่นะคะ ทีนี้มันจะต้องเป็นสถานการณ์ที่จบบางสิ่งบางอย่างก่อนที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะคนคนนี้กับคุณ คนนี้เป็นคนรักหรือเป็นแฟนคุณที่อยู่ในใจคุณนั่นแหละราศีกุมลัคนากุมนะคะไพ่มันขึ้นลักษณะมีความรักเช่น ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหมือนว่าเขายังไม่พร้อมมีความรักนะคะในตอนนั้นไม่รู้มันเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะเรายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัวแบบเจาะจงใช่ไหมคะ ทีนี้ตอนนี้ ในตัวคุณและตัวคนคนนี้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในมุมมองความคิดหรือ mindset ละกันเนาะที่อาจจะคิดว่าจะหันหลังไปจัดการชีวิตตัวเองก่อนอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นก็เลยคิดว่าความรักเอาไว้เป็นเรื่องที่สองลองลงจากนั้นนะคะต่อเมื่อ คนคนนี้นะคะ อยู่ห่างจากคุณไปเขาก็เลยรู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างที่มีในโลกใบนี้อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะประสบความสำเร็จอาจจะมีเงินหรือมันไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเรื่องเงินหรืออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งยังไม่ได้ตำแหน่งหรือเงินยังไม่ได้มีมากพอถ้าจะแต่งงานหรืออะไรสิ่งนี้นะคะเขาก็เลยรู้สึกว่า มันน่าจะไม่ได้สำคัญที่เขาจะหันหลังความสัมพันธ์หรือหันหลังไปโฟกัสหรือเขาไม่จำเป็นจะต้องเครียดหรือกังวลเขาสามารถ จัดการความรักความสัมพันธ์ โดยที่ก็ทำงานไปพร้อมกันแล้วก็คุยแล้วก็มีความรู้สึกมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ เขาสามารถทำสิ่งนั้นได้นะคะไม่จำเป็นจะต้อง ทำตัวเหมือนว่าไม่ต้องการความรักนะคะหรือว่ากลัวการเลิกลาหย่าร้างหรือมีความรู้สึกน้อยใจอะไรสิ่งนี้นะคะมองเห็นถึงสถานการณ์นี้ คนคนนี้นะคะเป็นความรู้สึก ของคนที่เหงาหรือคนที่เก็บตัวนะคะอาจจะคิดว่าตัวเขาไม่ได้เหมาะกับความรัก คุณไปเจอใครบางคนที่เขา น่าจะโสดหรือกลับมาโสดมากกว่า ยาวนานมากแล้วก็คิดว่า ความรักมันเป็นเรื่องที่เหนื่อยความรักมันเป็นเรื่องที่เอาชนะยากความรักมันเป็นเรื่องที่ลำบากแล้วก็รู้สึกเหมือนว่า เขาไม่สามารถ ที่จะทำให้ความรักเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะเป็นคนคิดมากเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงนะคะก็เลยคิดว่าไม่อยากได้ความรักแต่ในความเป็นจริงคนคนนี้นะชอบหรือรักคุณไปแล้ว ไพ่มันบอกว่าเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะชัดเจนนะ ตอนนี้คนนี้กำลังคิดหรือรู้สึกอยากจะมาเจอหน้าคุณขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมฉัน จะไม่กลัวฉันจะไม่กังวลและฉันจะไม่ขี้ขลาดเรื่องความรัก มันมีแรงดึงดูดอยู่ สิ่งที่อยู่ในหัวเขามันเป็นภาพความคิดถึงคุณและเขายังมี energy ถึงกันนะคะ บอกว่าฉันจะไม่ปิดใจฉันจะเปิดใจนะคะมันเป็นความคิดนึกถึงมันเหมือนการปกป้องตัวเองว่าถ้ามีรักก็จะมีทุกข์ใช่ไหมคะจะเจ็บปวดเสียใจฉันก็เลยรู้สึกว่า ตัวฉันจะไม่เหมาะกับความรักก็เลยไม่อยากจะมีความรักไม่อยากจะมีแฟนที่เป็นภาระพันธะผูกพัน น่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลนั่นแหละ มันมีอาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นแฟนที่เป็นทหารต้องไปรับราชการอะไรสิ่งนี้นะคะ มันไม่มีเวลามันไม่สามารถโทรหาได้มันไม่มีเวลาบางคนอาจจะไปเรียนบางคนอาจจะไปทำงานหาเงินเพื่อให้ประสบความสำเร็จก่อนไปโฟกัสสิ่งอื่นก่อนแล้วก็คิดว่าตัวเขาเองอ่ะ น่าจะทำอะไรได้ทีละอย่าง นะคะอาจจะเป็นคนที่คิด วางแผนไปขั้นตอนไม่สามารถแบบมีแฟนไปด้วยเรียนไปด้วยมีแฟนไปด้วยทำงานไปด้วยหรืออยู่ห่างไกลด้วยไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนั้นนะคะแต่ตอนนี้ คนคนนี้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดที่คุณหันหลังจากเขาหรือสิ่งที่เขาไม่ตอบรับความสัมพันธ์ที่จะขยับไปอีก step หนึ่ง แต่หมอเห็นว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่เจอคุณแล้วเจอหน้าหรือเจอตัวเป็นๆแล้วเพราะไพ่มันขึ้นสิ่งที่ซ่อนไว้ก็คือ การที่ยังยึดไว้นะคะกับความรู้สึกอ่อนไหวคิดถึงนะบางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งบางคนอาจจะไม่มีขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่คุณเจอจริงๆของตัวคุณนะคะอย่าเพิ่งบอกเวลาหมอแปลแล้วอ่านตามไพ่เวลาไพ่มันขึ้นเนี่ย The Moon กับ Devil เนี่ยนะมันเป็นพลังงานของความรู้สึก intense ความรู้สึกลึกซึ้งหรือบางคนอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่คือคุณเข้าใจ อารมณ์ความปรารถนาหรือมีแรงดึงดูดต่อกันมีแรงดึงดูดที่อยากจะคุยกันที่อยากจะใกล้ชิดกันนะคะอะไรสิ่งนี้บางคนอาจจะ FaceTime หมอมองเห็นถึงพลังงานที่มันเป็นแบบ sex appeal หรือการ FaceTime แบบสามารถ เขาเรียกอะไรอ่ะ บางคนอาจจะแบบว่า ชอบแบบให้แบบ อาจจะแบบว่าพูดในสิ่งที่เย้ายวนอะเย้ายวนต่อกันอะเย้ายวนนะ FaceTime นะ FaceTime แบบแฟนที่เป็นคู่รักที่แบบ อาจจะไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่อาจจะ มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพูดหรืออธิบายในฉากนี้นะคะมันคล้ายๆเหมือน สิ่งที่ยั่วยวนนะอารมณ์นะปลุกปั่นอารมณ์ทางเพศอารมณ์ความใคร่อะไรสิ่งนี้นะก็ถ้าใครเข้าใจที่หมออธิบายก็จะเข้าใจบางคนนะหมอพูดว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้พูดหรือไม่ได้ขอเปิดกล้องดูสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรสิ่งนี้นะคะบางคนอาจจะเป็นได้นะคะก็คือขึ้นอยู่กับรสนิยมหรือหมอไม่ได้ตัดสินใครนะว่าคนคนนั้นของคุณเป็นไหมแต่ทีนี้บางคนอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกแต่มันอาจจะแบบเวลาที่อยู่ใกล้กันหรืออยู่ในกลุ่มมันอาจจะ เสน่ห์หรือแรงดึงดูดทางเพศทางสายตาชอบมองกันและกันอะไรสิ่งนี้อาจจะปกปิดความรู้สึกไว้ก็ยังไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกว่า ฉันก็ชอบเธอเหมือนกันเธอชอบมองฉันบ่อยๆฉันก็ชอบมองเธอแต่ตอนนี้ไม่ได้เจอกันแล้วไม่ได้ร่วมงานหรือห่างไปแล้วแล้วก็คิดว่า ตัวคุณก็ได้อาจจะคิดก็ได้ว่าฉันไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์และเลิกไปเถอะฉันเหนื่อยอะไรสิ่งเนี้ย ก็ไม่รู้ว่ามันเอายังไงบางทีก็คือเราอยากมีแฟนบางทีเราก็อยากไม่มีแฟนไม่อยากมีแฟนคนนั้นก็อาจจะคิดสิ่งนี้ได้แต่ทีนี้ มันเป็นความรู้สึกอ่อนไหวมีแรงดึงดูดคิดถึงที่แบบอาจจะไม่ได้แสดงออกพฤติกรรมอย่างโจ่งแจ้งว่าฉันก็อยากจะเป็นแฟนเธอเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เธอก็หายไป นะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่หายหรือห่างออกมาและแบบว่า คนนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันไม่คุ้นชินรู้สึกไม่ได้รับความรักรู้สึก ใจแตกสลายแล้วก็อาจจะเฝ้ารอนะคะการหันหลังจากคุณก็คือการหันหลังจากคุณหมายถึง คุณหันหลังจากเขาไปแล้วก็คือหันหลังแล้วไม่สนใจที่ จะพยายามให้ความรักเนี้ย อีกนิดนึงหรืออีกนิดนึงอีกนิดนึงมันจะได้ความสัมพันธ์นะคะคือ เหมือนเราต้องให้ระยะเวลาว่าเราพยายามแบบ คุยไปแล้วเราอยากแบบให้มันเรียบเสมอไม่มีเวลาที่ห่างหรือแยกเราเขานั้นก็อาจจะยังไม่รู้ว่า เรายังจะอยู่ตรงนี้เสมอเขาก็ยังไม่ได้คิดหรือตัดสินใจวันหนึ่งเราอาจจะแบบว่า ถอยเพื่อดูเชิงเขาหรือถอยเพื่อให้เขาวิ่งจับอะไรสิ่งเนี้ยให้รู้ใจตัวเองหรือว่าไม่มีเราแล้วเขาจะเป็นยังไงแล้วว่าเราก็จะได้รู้ตัวเองว่าถ้าเราไม่มีเขาแล้ว เรา จะอยู่ได้ไหมอ่ะจะยังรู้สึกไหมสิ่งเนี้ยนะคะ บางคนก็หมายถึงอาจจะแบบเจอกันบ่อยๆทำงานด้วยกันร่วมงานกันหรือร่วมชั้นเรียนแต่พอไม่ได้เจอหรือพอจบไปแล้วไปห่างกันเนี่ยนะคะก็จะได้รู้ตัวเองว่า เรานั้นคิดถึงใคร คนนั้นอาจคิดถึงเราเรายังสำคัญอยู่ก็คือไม่อยากให้ตัวของตัวคุณและก็ตัวเขาเนี่ยนะคะไม่สู้ในความสัมพันธ์มันเป็นความรู้สึกเหมือน แบตเตอรี่ที่ไม่ได้โดนชาร์จพลังงานนะคะแสดงว่าคุณก็ต้องเป็นสิ่งนี้ด้วยนะราศีกุมทีนี้คุณ กำลังจะบอกว่าแล้วทีนี้มันเป็นใครจริงๆใครบางคนมันเป็นสิ่งนี้ในชีวิตเราอะมันไม่ได้มีหลายคนหรอก เต็มที่เราก็มีคนคนเดียวอยู่ในใจที่เราไปคุกคีตีโมกับเขาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกเหมือนว่าโอ้โหกว่าเราจะได้ความสัมพันธ์ให้คนนี้มารักเราไอ้เหี้ยแม่งโคตรยากเลยอันเนี้ยเราก็เลย ด้วยเป็นราศีกุมใช่ไหมคะเราอยากได้คำตอบว่า เราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงราศีกุมอยากได้แบบรู้จักไม่นานแล้วเรารู้สึกชอบคนนี้แล้วเราก็มีทีท่าว่าคนนี้แม่งก็ชอบเราเราก็เลยแบบว่าเป็นแฟนกันเลยไหมโดยที่ไม่ได้สนใจว่าอะไรมันจะอยู่ข้างหน้าก็คือให้เรารู้ไปเลยว่าคนนี้เป็นแฟนเราแหละแต่ทีนี้ถ้าบางคนที่มันไม่ได้ทำท่าแบบว่ามันจะยอมเป็นแฟนเราอะเราก็ไม่รู้ถ้าเราพูดไปอาจจะ เป็นยังไงอะใช่ไหมคะเราก็เลยไม่มั่นใจ คนนี้ไม่ได้แสดงทีท่าอะไรบางอย่างว่าชอบหรือรักเราแต่บางทีอาจแสดงทีท่าด้วยนะมันมีความกลัวความกังวลเราก็เลยว่าให้เขาไปอยู่กับอารมณ์ตัวเองก่อนเนี่ยคนนี้กำลังคิดถึงคุณ หมอว่าน่าจะเป็นสถานการณ์คนที่เคยเจอหน้ากันมากกว่า แล้วเขาก็คิดถึงแล้วก็รอเจอหน้า มันเหมือนคนที่ ไม่มีใครที่รู้สึกทำให้เขามีความสุขอ่ะ มัน แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยในตอนที่คุณห่างมาหรือหายมาหรือไม่ได้คุยนะคะหรือไม่ได้ให้ความสำคัญเขาแล้วอะหันหลังไปทำงานอะไปเรียนอะไรของคุณก็แล้วแต่นะ คนนี้ก็รู้สึกว่าคุณอะน่าจะเป็นคนที่เอาชนะใจเขาได้และ เหมือนเขารู้ตัวเองว่า เขาอะอยากได้ความสัมพันธ์นี้ที่ขยับไปอีก step หนึ่งอีก step หนึ่งตัวคุณอะก็ด้วยเช่นกันนะคะความสัมพันธ์ที่รอคอยนานและรอคอยนานมองว่าน่าจะนานนะ ราศีกุมน่าจะไม่เจอคนนี้นานเพราะไพ่ King of Wands ของคุณขึ้นแสดงว่ามันนานมาก ถ้าพลังงานผู้หญิงที่ฟังคลิปนี้นะถ้าคุณเป็นพลังงานหญิงนะคะนานมากแหละที่คุณไม่ได้เจอคนนี้น่าจะเกินมา6 เดือนมันเป็นสิ่งนั้นได้นะคะคือนานมากที่เราไม่ได้เจอแล้วเราก็รู้สึกยังรู้สึกอยู่ยังรักยังคิดถึงนะคะมันเป็นเหมือน แบตเราไม่เต็มอ่ะคุณเข้าใจคำว่ามันเหมือนเราทานอะไรแล้วเรารู้สึกเหมือนว่ามันต้องการอะไรสักอย่างอะไรบางอย่างมันหายไปจากชีวิตเขาก็คือความคิดถึงหรือความรักนั่นเองนะคะ และสีกุมบางคนสิ่งนี้มันจะไปสะท้อนถึงคุณแล้วก็อันเนี้ยมันก็ไปสะท้อนถึงคนคนนั้นคือ เราอะ บอกตัวเองด้วยเหตุผลแต่ไม่ได้ฟังใจของเรา นะคะเนี่ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับพวกคุณนะคะเอาละค่ะน่าจะประมาณนี้นะ คนที่มีอิทธิพลนะในความสัมพันธ์นี้ราศีธนู ตุลนะคะเพื่อนๆแล้วก็มิถุนนะ หมอเชื่อว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีทำงานเก่ง มากๆทำงานเก่งประสบความสำเร็จนะคะน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างสุดโต่งนะคะสุดโต่งทีเดียวแหละ สุดโต่งแบบ ทุกอย่างในชีวิตเขาอะเขาต้องควบคุม control ได้หรือบางคนอาจจะเป็นลัคนาราศีสิงห์หรือเดือนสิงหาคมได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะก็น่าจะประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแน่นอนแหละก็ให้เรารู้ไว้เลยว่า บางคนที่รู้สึกเหมือนว่าเวลาเราอยู่เสมอเขาอาจจะ เราอยู่ใกล้เกินไปเขามองไม่เห็น แต่เวลาเราออกมาอยู่กับตัวเองหรืออยู่ไกลบ้าง ให้เขาได้เฝ้าหรือถาม คำถามใจตัวของเขาเองว่าในความเป็นจริงแล้วเราอยู่ตรงนั้นมันทำให้เขารำคาญหรือมันดีสำหรับเขาพอไม่มีเราแล้วเขาก็จะได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้รำคาญนี่เขาอาจคิดถึงเราเขาก็รักเราเหมือนกันทำไมเขาถึงพยายามผลักไสคนที่รักเขาออกไปนะคะโดยที่ <laughs> สิ่งนี้แหละมันจะทำให้เขาตื่นขึ้นมาว่าอ๋อจริงๆเขาต้องการความรักความคิดถึงเขาก็รักหรือคิดถึงคุณความสัมพันธ์เนี้ยถ้าได้กลับมาพูดคุยมันจะขยับไปอีก step หนึ่งถ้าคนที่เป็นแค่เหมือนคล้ายๆ friend zone ก็จะได้ขึ้นเป็นแฟนแล้วแหละทีเนี้ยนะคะก็หวังว่าสิ่งนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นกับพวกคุณในอนาคต แต่หมอไม่ได้การันตีนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณกับคนของคุณเป็นยังไง ในการทายล่วงหน้าอันนั้นเราต้องเสียเงินค่าครูเพื่อดูดวงส่วนตัวนะคะถึงจะให้คำตอบ ในความเป็นจริงได้แต่เวลาที่เราทายภาพรวมเนี่ยบางทีเรายังไม่สามารถหวังถ้าเราหวังมากเราก็จะผิดหวังนะคะให้เราใช้ชีวิต โฟล์นะไปอิสระ ให้เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องใช้เหตุผลมากทำตามอารมณ์ความรู้สึกหรือใจของเราบ้างก็ได้มันไม่จำเป็นจะต้อง <laughs> ทำให้เราเสียหน้าหรืออะไรบางอย่างนะคะก็พิจารณาฟังเอาที่เราคิดว่ามันดีต่อตัวเราในความสัมพันธ์เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ